ไม่ว่าดินเราจะดีขนาดไหนนะ มีการใส่ปุ๋ยดีขนาดไหนถ้าน้ำไม่เพียงพอแคะแกร็นน้ำมากเกินไปก็จะทำให้เกิดสูงชะลูดขึ้นมานะมันต้องมีความพอเหมาะพอดีกัน การฝังท่อตัวนี้ท่อนี้จะยาว ยี่สิบห้า เซนเราจะต้องควบคุมระดับน้ำในไร่นาคือประมาณ สิบถึงสิบห้า เซน ห้า เซนแรกเจาะหนึ่งรู สิบ เซนหนึ่งรู สิบห้า เซนหนึ่งรู ยี่สิบ เซนหนึ่งรูเราจะปักลงไปให้มีผิวดินเสมอรูที่ ยี่สิบ เซนถ้าเกิดว่าเรามาตรวจดูในกระบอกเราเนี่ยลดลงไปต่ำไปจากรูแรกเนี่ยสิบห้า เซนปั๊บเนี่ยต้องเอาน้ำเข้านาแล้ว ในช่วงที่สามเปียกสามแห้งก็มียังไงบ้าง ในช่วงแรกก็คือว่าเราเตรียมน้ำเข้านาเตรียมเทือกเปียก พอเราหว่านเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาน้ำออกคือขอดน้ำไปถึงประมาณสิบวันฉีดยาคุมก็จะเอาน้ำเข้าควบคุมหญ้าไปจนถึงสี่สิบวัน นะก็ใส่ปุ๋ยหนสองใส่ปุ๋ยหนสองก็ปล่อยน้ำไม่แห้งไปพอถึงเวลาก่อนที่จะ รักษาระดับน้ำหลังจากใส่ปุ๋ยก็ปล่อยให้รักษาไปเรื่อยๆเนี่ยเป็นเปียกที่สาม พอก่อนจะเก็บเกี่ยวประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันเราจะน้ำออกก็เป็นแห้ง ก็กลายเป็นสามเปียกสามแห้ง กดลงไปแค่ แค่รูบนก็หมายความว่าเราจะโผล่ขึ้นมาประมาณห้าเซน พอถึงเราเอาน้ำเข้าเราจะเอาน้ำให้ท่วมตรงนี้จะเอาไว้ตรวจภายในข้างในต้องว่าง อ่ะเพราะฉะนั้นน้ำก็จะอยู่ข้างในนี้ นะน้ำก็จะซึมอยู่ในนี้ตลอดถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้น้ำมากเกินไป น้ำอัดขึ้นมาสูงปั๊บข้าวจะรีดต้นสูงแข่งหนีน้ำแต่เมื่อออกรวงโน้มรวงปั๊บก็จะเกิดการล้มเพราะสูงเกิน แต่ถ้าเกิดว่าน้ำเราไม่เพียงพอก็จะเกิดจะแคะแกร็น เพราะอะไรไม่สามารถจะดูด ธาตุอาหารหรือว่าน้ำเข้าน้ำที่ละลายธาตุอาหารเข้าไปเพียงพอในการที่จะไปหล่อเลี้ยงต้นข้าวเพราะฉะนั้นเรื่องความชื้นสำคัญที่สุดไม่ว่าดินเราจะดีขนาดไหนนะ มีการใส่ปุ๋ยดีขนาดไหนถ้าน้ำไม่เพียงพอแคะแกร็นน้ำมากเกินไปก็จะทำให้เกิดสูงชะลูดขึ้นมานะมันต้องมีความพอเหมาะพอดีกัน